私の名は吉良義景、年齢さんじゅうさんさい。自宅は杜王町北東部の別荘地帯にあり、結婚はしていない。仕事は亀有チェーン店の会社員で、毎日遅くとも夜はちじまでには帰宅する。タバコは吸わない。
ไปแซมยัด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 
ยัดไอ้วีวอลนี่หว่า
One enemy remaining.
ไม่ใช่ข้างนอกไหมอ่ะ
ฮะอยู่ข้างในไม่ใช่หรอ
ข้างใน โลสวย
ไอโอไม่ใช่เขายืนอยู่ในไซ
โอมไม่รู้ไม่รู้มือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดี๋ยว สวยสามตัวอยู่นู่นหมดเลย ไอโอมาดีๆมึงไม่ต้องหันไปดูก็ได้
ตกใจ
พี่ก๊อฟแล้ว
เฮ้ยเรียกกูทำไมอ่ะ
เรียกกูทำไมอ่ะแล้วบอกว่ากูเรียกทำไม
ไอ้เหี้ยไปเรียกกูไปแกตกใจ เรียกตามผีพอดีเลย
มึงโคตรอ้าง
เอาละ เอาละ บอกไง
แซมสวย เชี่ยโคตรน่ากลัว เอาเอาอย่างนี้มึงตาย
นี่นี่นี่อ๋อจ้า
เฮ้ยมีตัวหนึ่งพี่ก๊อฟ แล้วกูแอบไง
เข้ามาแล้ว
เฮ้ยเข้าไปแล้ว
Last player standing.
แซมกูขอร้องเลยนะมึงขยับเป้าบ้างขยับแต่ตัว
ที่ห้องออฟปะเนี่ย เดดแมทออฟดูเปล่า หนึ่ง
แล้วยืนครับพ่อ
Enemy remaining.
เอ้าอะไรอ่ะ ไอ้แซมไม่โดนแต่เป็นกูโดนเว้ยตลกปะ
ตลกตลก
เฮ้ยแทบแทบแต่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 ขวาขวาขวาไอสัตว์ไม่มีใครหัน
โอเคโอเคโอเค
ขอร้องเถอะโอ้ยเหี้ยบอกว่าแทบแตก อะไรของพวกมึงวะ ขอร้องไอ้เหี้ยเมื่อกี้อยู่ข้างหลังกูสองคนเดินเข้าซ้ายหมดเลยแบบแบบพุ่งไปเลยอ่ะไอ้เหี้ยกูบอกว่าขวาขวา
ไม่กูเข้าใจว่าแท็บแตกคือแท็บมันด้วย
โอ้ my god
เข้าใจ
ไม่แต่ไม่พอนะไอ้เหี้ยแซมเปิดม่านไอ้แซมเปิดม่านปุ๊บกูมองให้ไม่เห็นไอ้เหี้ยเลยแม่งปาสแกนมา ตาย
กลัวกลัวกลัว
Last player
เฮ้ยแซม
นัดเดียว
ยิงไม่โดน เฮ้ยเจอใครอ่ะ มันวิ่ง ไป
วายอะไรวะ
คุณเบอร์สอง
โอเค
โอ้ยไม่ได้ใช้อีกแล้วเฮีย เอาเลยพี่ไว้โอ้โห
ได้หล่อไปหนึ่งหล่อ
สุราเมระยะปะทะโซดาเอากับแก้มมา
สิบก็สิบ
มันออฟมันออฟ
โดนให้
ไม่เดินไม่เดิน ออกออกออก
มีมีดไม่ใช้ใช้ปืนพก ลงมาแล้ว
มันออกมามันดรอปมันดรอปมันดรอป
เจ็บ
ร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบเอ็ด
ตาเจ็บ
One enemy remaining.
สวยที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 
ร้อยสิบเอ็ด
รถเวท
one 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 hundred eleven นี่ กากบาท
ไหนขอไปชมหน่อย
อันนี้ตัวบวกไอสัตว์กากบาทพ่อมึงดิ
เอ้ามึงมองกับฝั่งนี้ดิโง่
ไม้กางเขนมันเนี้ยไอ้เหี้ยห้องน้ำล่าสุดอยู่ห้องน้ำ หนัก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 
โดดโดดเข้าโดดเข้า
โอ้โห
แบ็คแบ็คสองตัว มามาเจอเจอเจอ สองตัว เวลาเวลามาแล้วพี่มาแล้วเอาเลยเอาเลยบัมบัมบัมซัมเบ้
Ten seconds left.
สวยตัวท้ายท้าย
Remaining. Last player standing.
เฮ้ย
หัวแตก
โอ้โหแล้วพี่กูไปเอ้ยวันวางทันวางทัน
Spike planted.
แม่งวางไม่สนใจเลย
อ้าวบินเหรอบินเหรอ พี่กู ไป
เบรก
แล้วไม่บอกว่าจะโดดจะได้ออกให้
เพื่อนกูเพื่อนกูเบรก
Last player standing.
โอ้ ยกูไม่ได้
โลทุกตัวโลทุกตัว ตัวละหกสิบ
พ่อเลยเบรกเฮีย อ่ะ
นี่ไง
ไอไอไอนี้โรยบีทโรยบีทโล
บิโลบิโลตัวละหกสิบ
โอเมนโอเมนห้า
โอเมนเล่นโกด
One enemy remaining.
โลโลโล
โลโลตัวนี้โลจริง
ตัวนี้โลจริงโลจริงโลจริง
ไอ้เหี้ยกูไม่คิดว่ามันจะแฟนออกมา กูรู้มันวางขวาไว้กูไม่ได้ยินเฮียอะไรนะกูได้ยินโลโลโล เฮ้ย เฮ้ย เฮียมันเท่เกินไอ้สัส
ติดกัน จะรู้ว่า สวยสวยมีตัว
ตายตายตาย
อีกแล้วเหรอ
เสียงบีมา
ไม่มี ไม่มี
ไปแล้วหนึ่งพาน้อยได้อีกหนึ่ง
พ่อมึงดิ
บวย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 
เฮ้ยออกมาเอาดิสวยไอ้เป็นตัว
อะไรฟันอะไร
ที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 
ไม่ผ่านไปเด้อมึงไปแพ้ปืนเราได้ยังไงวะ
เดี๋ยวก่อนสองสองตัวสองสองตัวเนี่ยไม่เคยใจ
รอโดดโดดเข้าได้ป่ะพี่
ได้ได้ได้
แฟน
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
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 ร้อยยี่สิบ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 
เอาไอ้
เฮีย
อะไรไม่ได้
แล้วกูยิงตลกอยู่ด้วยไง
ไอ้ควายอย่าลูกเก่าอย่าลูกเก่า
ไอ้
ตัวนึงมีตัวนึงอยู่ ไอ้เพื่อนตัวท้าย
นุ่นซีทีซีทีซีที ไปทางซ้ายว่ะ
ถูกแมงกู้
รออยู่ถ้ามันถ้ามันจะเนียนกัน
มีเนี่ยเทเลยเทเลยเทเลย
กลัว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 
กูก็ว่าเอ๊ะทำไมไม่มีใครไปวะไอ้สัสกูไม่ไปหรอก
ไม่ไม่
กูก็ไม่ไป
แต่ละคนนะ เพิ่งมาเพิ่งมา เฮ้ย
นี่ไง
ไอ้เหี้ยบิโลมี
สวยโคม
บิโลมี
ฟิโลมี
ไอ้เหี้ย
เป็นงี้ได้ไง